เรามาต่อกันที่ อี พี สอง นะคะ ก็จะมาดูกันว่าเราจะไปเรียนวิชาอะไร กิจกรรมอะไร ติดตามกัน มาค่ะทุกคนเริ่ม อี พี สอง ด้วยวันพฤหัสบดี วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาเดิมก็คือหลักการพื้นฐานของ อีคอมเมิร์ซ
儿童做的，你还有印象吗？
บรรยากาศในห้องเรียนคือชิลมาก เรียนสบายสุดๆ ไม่ตึงเครียดแบบที่คิดไว้เลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วนะคะ แล้วก็มากินหม่าล่าที่เรารักกัน
อะไรนะ เย็นนี้กินอะไรดี ตัวร้ายลงทาน
เติมพลังก่อนไปเรียนคาบบ่ายกันค่ะ
A P P 叫剪映啊，我把这个 A P P 的这个呃。
ในวิชานี้เป็นการผลิตวิดีโอสั้น จะได้การบ้านคือการกลับมาถ่ายคลิปหรือว่าตัดต่อทุกๆคาบที่เรียนเลย
เอ้ยทำไมต้องมีชื่อกูวะแม่งเลิกชื่อเลิกพูดดิ
หลังเลิกเรียนเราก็มาซ้อมพิธีกีฬาสีที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ
อ๋อไอ้อะไรนะ
ตอนนี้เราก็ซ้อมเสร็จแล้วมารอดูกันว่าพรุ่งนี้บรรยากาศจะเป็นยังไง วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ มาเริ่มด้วยวิชาการออกแบบวิชานี้สนุกมาก ซึ่งส่วนตัวชอบวิชานี้สุดๆ
มันจะทำให้คุณเป็นบ้านะคะ
ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะคะ จะพามาดูการรับพัสดุในวิทยาลัยกัน มาถึงเราก็หยิบพัสดุตามรหัสที่แจ้งมายังข้อความค่ะ แล้วนำมาสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปสั่งของในโทรศัพท์ มาถึงงานกีฬาสีที่เรารอคอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่เรากำลังรอเดินขบวนค่ะ
学院将继续以数字化为媒介，智能化为桥梁，深度探索职业。
โอโออิงอืมเออโยโย
มาจบ อี พี นี้กันด้วยบรรยากาศคอนเสิร์ตในวิทยาลัยค่ะ
像天一样求之不得，你在世俗里的描写被取消了。
Slowly breaking down. And oh, it's hard to see you, but I wish you were right here. Oh, it's hard to leave you when I get you.